ครับสวัสดีครับไกด์ล้านนานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้แฮนะครับที่สุโขทัยแล้วก็สั่งก๋วยเตี๋ยวมาทานครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวไทยแห้งนะครับบะหมี่ไทยแห้ง หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ มีมะนาวด้วยครับผมบีบมะนาวก่อน แล้วก็ ภายในก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแน่นอนครับที่เราต้องเห็นกันแน่ๆคือนี่ครับถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็มีตับนะครับ มีแคบหมูมีหนังหมูนะครับ แล้วก็มีหมูแดงครับที่เราเห็นแบบนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคือน้ำอะไร ขอชิมนิดนึงนะครับ อืม เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ อันนี้ใส่มาให้เลยครับ ใส่น้ำตาลปี๊บมาด้วยนะครับ นี่นะครับ หวานหวาน แล้วก็เส้นบะหมี่ทำเองนะครับ อันนี้ยังไม่ได้คลุกนะครับ นี่ครับเป็นก๋วยเตี๋ยวไทยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไทยแห้ง ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊แฮครับ ผมเพิ่งเคยทานก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำตาลปี๊บเลยครับร้านนี้ครับ ก็มีถั่วฝักยาวมีหมูแดงนะครับ แล้วก็มีตับมีแคบหมู ผมลองชิมนะครับ คลุกไม่ค่อยทั่วแต่ว่าเดี๋ยวลองชิมก่อนว่าหน้าตาว่ารสชาติเป็นยังไงครับ เส้นนี้เขาทำเองนะครับ อืม เส้นอร่อยครับอร่อยมากครับก๋วยเตี๋ยว ขนาดคลุกไม่ทั่วนะครับ นี่ครับก๋วยเตี๋ยวไทยแห้งนะครับ บะหมี่ไทยแห้งครับร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊แฮครับ แล้วก็ผมสั่งมา อีก